กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องกลุ่มออมทรัพย์นะคะ สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องกลุ่มออมทรัพย์เหมือนเดิมเขาเรียกกลุ่มจักจะออมทรัพย์คือชาวบ้านเนี่ยก็จะมารวมกลุ่มกันแล้วก็เอาเงินมาฝากแบบลงขันนะฮะแล้วก็จะมีสมุดรับฝาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่ใหม่ๆนี่ก็จะดีหมดเราเอาไปแล้วก็ไปกู้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วอยู่สัก2 ปี 3 ปีเนี่ยเนื่องจากมันไม่เป็นนิติบุคคล
ค่ะ
มันเป็นกลุ่มคน ที่สุดก็จะโกง
อ๋อ
เงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงที่สงขลาก็มี60
มักจะเป็นอย่างนั้น
ล้าน
ค่ะ
นี่เมื่อกี้คุยกับพวกสามชุก 2,000 กว่าคนโดนไปเกือบ15 ล้าน
โอ้ค่ะ
เงินเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านเนี่ยครับมันก็เยอะไงปรากฏว่าคนที่มาทำเนี่ยมาเป็นกรรมการบ้างเป็นเจ้าหน้าที่มาเนี่ยก็โกงกันไปแล้วคนที่เป็นกรรมการอดีตเป็นครูอย่างเงี้ย เป็น นักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอหายไปก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ผมอยากจะฝากเตือนชาวบ้านทั้งหลายนะครับว่าถ้าในกรณีที่ไปรวมกลุ่มกันเหมือนสัจจะออมทรัพย์เนี่ยแนะนำว่าอย่าทำถ้าจะทำให้เป็นทำเป็นรูปของพวกสหกรณ์หรือไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่าทำอย่างนี้เพราะตรงนี้มันไม่เป็นนิติบุคคลแล้วเวลาฟ้องก็ฟ้องยาก
ค่ะ
ดำเนินคดีก็ดำเนินคดียากก็ฝากเป็นข้อสังเกตว่าเพราะหมู่นี้มีหลายจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องนี้เงินมันเริ่มฝืดนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้มากจะฝากไว้ตรงนี้แหละครับวันนี้คุณสุนันท์มีคำถามไหมครับ
ค่ะ เริ่มที่ SMS ค่ะอาจารย์คุณโชติเขาบอกว่าเขาได้ยินว่ามีกฎหมายใหม่ออกมาเรื่องการไต่สวนออนไลน์ทีนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์พอจะอธิบายให้เขาได้ทราบหน่อยได้ไหมคะเรื่องไต่สวนออนไลน์ไต่สวนออนไลน์ค่ะ
ครับ เรื่องอะไรนะ ยังผมยังไม่เจอเลยผมเข้าใจว่ามันเป็นกฎหมายที่มีอยู่เดิมคือการ
ค่ะ
ที่ในศาลนี่มันมีการสืบพยานโดย video conference
ค่ะ
หรืออาจจะมีการสอบสวนอะไรทำนองนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึงแต่ผมยังไม่ค่อยได้ยินนะตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณสมมาตรนะคะเขาสงสัยว่าลักทรัพย์ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแตกต่างจากช่วงกลางวันยังไงเหรอคะอาจารย์
กลางคืนมันอันตรายกว่ากลางวันนะหลังประเทศตกแล้วนี่เราไม่รู้คนเข้ามาไม่เห็นหน้าเห็นตามีอาวุธหรือไม่เพราะฉะนั้นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ถ้าทำเวลากลางคืนเนี่ยโทษจะหนักกว่ากลางวันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านต่อไปคุณอภิชัยบอกว่าเช่าแท็กซี่จากอู่มาขับก็ขับได้2 ปีแล้วนะคะระหว่างขับเนี่ยก็คือต้องจ่ายวันละ750เขาบอกว่าบางวันเขาก็จ่ายแต่บางวันก็หาไม่ได้จริงๆต่อมาขับไม่ไหวเอารถไปคืนทางเจ้าของอู่ให้เซ็นรับสภาพหนี้เป็นเงิน
ครับ
30,000 บาทคุณอภิชัยก็ไม่มีเงินก้อนก็เลยสงสัยว่าถ้าหากว่าวันหน้าเนี่ยเจ้าของอู่เขาฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยเขาจะฟ้องคุณอภิชัยในข้อหาอะไรเหรอคะอาจารย์
ครับ คือทำไมฟ้องเรียกเงินเฉยๆครับถ้าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรฟ้องเรียกเงินหรือฟ้องเรียกรถเท่านั้นเองคงไม่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับไม่มีคุกไม่มีตารางอยู่แล้วครับ
ค่ะ คุณชนัยบอกว่าเพื่อนบ้านผ่อนบ้านกับแบงค์แล้วก็ผ่อนต่อไม่ไหวนะก็เลยมาปรึกษากับคุณชนัยนะคะว่าคุณชนัยสนใจไหมบ้านหลังนี้เอาไหมนะคุณชนัยก็สนใจอยากจะผ่อนต่อทีนี้อยากจะทราบว่า
ครับ ครับ
กรณีแบบนี้เราต้องดำเนินการยังไงบ้างเรื่องสัญญาที่ ทั้งจะต้องทำกับเพื่อนบ้านแล้วก็กับแบงค์นะคะ
คืออันแรกก่อนนะอันแรกคือต้องแจ้งธนาคารขอเปลี่ยนตัวได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเปลี่ยนตัวลูกหนี้ได้เนี่ยเราก็ธนาคารก็จะจัดการเองเปลี่ยนชื่อเจ้าของแล้วโอนมาเป็นที่เราทีนี้ปัญหาว่าเรามีคุณสมบัติพอที่จะธนาคารจะเชื่อเราไหมอันที่หนึ่งถ้าธนาคารก็เชื่อก็จบแต่ถ้าธนาคารไม่เชื่อมันก็มีวิธีที่สองคือเราทำสัญญากับคนที่เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยว่าเขาโอนขายให้เราแล้วให้เราผ่อนแทนเขียนสัญญาไว้ให้เรียบร้อยและเมื่อเขารับโอนตรงนู้นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเขาจะโอนให้เราแต่ว่าตรงนี้มันจะเสียอย่างนึงมันต้องเสียค่าธรรมเนียมมันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณพรชัยอยากจะทราบว่า กรณีรถประจำทางรถโดยสารรถร่วมบริการเนี่ยเขาบอกว่าป้ายทะเบียนจะต้องเป็นป้ายสีเหลืองแล้วก็ตัวอักษรสีดำแต่
ครับ ครับ
มีรถสองแถวที่วิ่งให้บริการจากมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ภายในเมืองทองธานีปรากฏว่าป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายขาวดำปกติเขาก็เลยสงสัยว่าอย่างนี้หมายความว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
ผิดแน่นอนครับมันแสดงไม่ใช่เป็นรถรับจ้างโดยตรง
ค่ะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะคุณสมบัติสอบถามมาโอ้โหยาวมากเลย
ครับ
เดี๋ยวนะเขาบอกว่า ปี 41 ค่ะอาจารย์คุณพ่อเขานะเข้าร่วมกลุ่มกับสหกรณ์เวียงชัยที่
ครับ
ลำปางนะคะอ๋อเดี๋ยวขออภัยชื่อเนี่ยกลุ่มสหกรณ์เวียงชัยการเกษตรลำปางแต่ว่าอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสหกรณ์จำหน่ายปุ๋ยเคมี
อ่า ครับ อ่า
นะคะแต่ว่าทางคุณบุญเลิศเนี่ย
ครับ
นะก็ไม่ได้แจ้งให้ลูกรู้มาก่อนนะแล้วกลุ่มสหกรณ์ก็มีสมาชิก14คนเสียชีวิตไปแล้ว5เหลือ9คนที่มีบ้านและที่ดินเป็นหลักทรัพย์เนี่ยมีอยู่3คน
อ่า อืม
นะซึ่งเขาบอกว่าคุณบุญเลิศซึ่งเป็นพ่อคุณสมบัติเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วทีนี้เรื่องผ่านมาเกือบ20ปีช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่มีเอกสารจากกรมบังคับคดีมาแจ้งว่า บ้านและที่ดินของคุณสมบัติจะต้องถูกยึดเพื่อเอาไปขายทอดตลาดให้มาฟังการขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีกาฬสินธุ์นะเขาบอกว่า
ครับ อืม
ให้ไปฟังทั้งหมด6ครั้งจนกว่าจะขายทอดตลาดได้คือทางเขาไม่รู้เรื่องมาก่อนนะก็ไปถามที่สหกรณ์เวียงชัยการเกษตรที่กาฬสินธุ์ก็ไม่มีใครอธิบายได้บอกแต่ว่าให้ไปคุยกับทนายของสหกรณ์อย่างเดียวเขาก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับ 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 อย่างนี้ครับมีเลขคดีแล้วเนี่ยผมว่าแวะไปที่ศาล
ค่ะ
ไปเริ่มต้นที่ศาลว่ามันใครฟ้องใครมีคำพิพากษายังไงแล้วทำไมถึงไม่ไปแล้วทำไมเขาถึงยึดมาขายต้องไปเริ่มต้นจากตรงนั้นครับถามคนอื่นจะไม่รู้ครับ
ค่ะ คุณพินิจบอกว่ากรณีน้ำท่วมแล้วมันกัดเซาะพื้นถนนนะคะปรากฏว่าคนขับรถจักรยานยนต์มามองไม่เห็นว่าถนนเป็นหลุมตกหลุมไปได้รับบาดเจ็บก็เลยสงสัยว่าแล้วกรณีแบบนี้นี่สามารถไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใครได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ แต่ถ้ามันมองเห็นน้ำถ้ามันมีน้ำมันติดอยู่เนี่ยแล้วน้ำกัดเซาะมันก็ถือว่าสุดวิสัยพอสมควรนะครับแต่ถ้ามันเป็นหลุมอยู่แล้วแล้วไม่มีคนมาซ่อมเนี่ยเจ้าของถนนราชการต้องรับผิดชอบครับ
ค่ะ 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 คุณศศิมาบอกว่าสามีรับราชการแล้วปรากฏว่า ไปมีกิ๊กมีเมียน้อยนะคะ ทีนี้เธอบอกว่ายังไม่ได้ไปแจ้งทางผู้บังคับบัญชาปรึกษาอาจารย์ก่อนเนื่องจากว่า ถ้าไปแจ้งทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่แน่ใจว่าความผิดลักษณะนี้เนี่ยมันจะถึงขั้นไหนยังไงอะคะ
คือปกติถ้าไปผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไปอันที่หนึ่งนะครับมันไม่ถึงกับอาจจะเป็นความผิดมันจะไม่ถึงกับผิดชั่วอะไรคือสังคมไทยถือว่าการมีภริยาอีกคนหนึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องของชั่วร้ายแรงเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันก็ลำบากในการไปแจ้งผู้บังคับบัญชาทำใจลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ส่งเสียไม่เลี้ยงดูไม่อุปการะอันนี้เลยครับถือว่าละทิ้งต่อหน้าที่ความเป็นสามีภรรยาอาจจะร้องเรียนในประเด็นนี้ได้มากกว่าครับ
ค่ะ คุณพิพัฒน์บอกว่า จดทะเบียนบริษัทแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะก็มีคนแนะนำบอกว่าไปหย่ากับภรรยาซะก่อนเถอะนะคะแล้วถ้ามันมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินจะได้กันในส่วนของภรรยาไว้เขาก็เลยปรึกษามาว่ามันจำเป็นไหมหรือว่ามันจริงไหมถ้าหย่าแล้วจะไปยุ่งกับทรัพย์สินภรรยาไม่ได้อะค่ะ
ไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็หย่าก็ยังอยู่ด้วยกันก็เหมือนเดิมถ้าจะหย่าขาดเลยแยกกันอยู่อันนั้นนะครับรอด
ค่ะ ค่ะ
เป็นแผนหรือเปล่า
อย่าแล้วหายเลยอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีคุณกำพลนะคะคุณกำพลบอกว่า เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วทางคู่กรณีเนี่ยไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสด้วยเขาก็เลยสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำเรื่องส่งฟ้องให้อยู่นะคะเขาไม่แน่ใจว่าคดีแบบนี้ใช้เวลานานไหมเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปอะคะ
ครับ ไม่นานนะครับถ้าบาดเจ็บมันไม่นานเราถามตำรวจเขาก็ส่งเมื่อไหร่แล้วก็ไปตามที่อัยการนะครับถ้าอัยการฟ้องเราก็ยื่นคำร้องขอให้อัยการช่วยจัดหา
ค่ะ
จัดทำคำร้องขอชดใช้ค่าเสียหายไปในคราวเดียวกันก็ได้ครับ
ค่ะ คุณเอกราชสงสัยว่าคดียักยอกทรัพย์เนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราตกลงกับทางคู่กรณีได้เนี่ย
ผู้เสียหายได้ก็ยอมความได้ครับ
ไม่ทราบว่ายอมความกันได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะคุณ นฤทธิ์นะคุณนฤทธิ์สงสัยว่าเพื่อนขอยืมสตังค์ไป นะคะแล้วก็บอกว่าอาจจะใช้ให้เป็นรถแต่ว่ารถเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังผ่อนอยู่กับไฟแนนซ์นะถ้าหากว่าจะโอนให้มาเป็นชื่อเขาในลักษณะของการไปบอกกับไฟแนนซ์ว่าให้เพื่อนผ่อนต่อนะใช้หนี้กันที่ส่งไปแล้วก็คือนะยกให้เพื่อนอะไรแบบนี้เขาบอกว่ามันจะได้เหรอคะไฟแนนซ์จะยอมไหมคะอาจารย์
ต้องขอเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์นะต้องเปลี่ยนเลยนะไม่ใช่ว่ายกให้นะเราผ่อนเฉยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ครับต้องขอเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์ถ้าไฟแนนซ์ยอมก็ได้ครับ
ค่ะแต่ถ้าเรา ไฟแนนซ์ไม่ยอมพิจารณาเราแล้ว
ก็ไม่ได
ไม่ได้เอาอยู่ที่เขา
้ไม่ควรรับไว้ครับไม่ควรรับไว้เพราะว่ามันเป็นภาระแก่เรา
อ๋อค่ะคุณสมยศอาจารย์บอกว่าเอาที่ดินไปเข้าแบงค์นะเกิดอยากจะเปลี่ยนแบงค์ขึ้นมาตอนนี้นะก็เลยสงสัยว่าไม่ทราบทำได้หรือเปล่าค่ะอาจารย์
ได้ครับเปลี่ยนแบงก์ก็ได้ไปรีไฟแนนซ์ก็ดอกถูกกว่าเราก็เปลี่ยนได้ครับอีกแบงก์ก็ยอมอยู่แล้วครับ
นะ ค่ะ ค่ะก็รีไฟแนนซ์กันเยอะแยะนะคะ นะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคุณลดาวันนะคะคุณลดาวันบอกว่า นะกรณีประสบอุบัติเหตุแล้วพรบหมด นะคะและปรากฏว่าไม่มีค่า รักษาพยาบาล นะไม่ทราบว่าจะมีหน่วยไหนที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่าอะค่ะพรบหมดนะคะ
รถเราพรบหมด
ไปประสบอุบัติเหตุเองด้วยนะคะไม่มีคู่กรณีอะค่ะ
คือคงยากแหละนี่นะครับยากหน่อย
น่าจะยากใช่ไหมคะ
ทำอะไรมันก็ได้แหละครับถ้าพรบหมดถึงพรบมีถ้าเราประสบเหตุเองบางทีเราอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำครับ
ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด13คำถามค่ะ
โอเคครับผมว่าเดี๋ยววันไหนสักวันหนึ่งผมต้องแวะไปให้ได้อยากออก
ค่ะ
Facebook มั่งจังเลย
อาจารย์คะแต่ว่าต้องเลยเดือนตุลาไปนะคะเพราะว่าพุธนี้จะเป็นพุธสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป ไลฟ์กันอีกทีเดือนพฤศจิกายนเลย
ดีครับดีครับก็ไปเดี๋ยวดูเลยก็ได้โอเคครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด